ว่ามาสิไปยิงพวงสวรรค์ไปยิงอะไรเนี่ยยังไงเนี่ย
กล่องดวงใจ
กล่องดวงใจ
เจ้าโลกหรืออะไรอีก
ครับ เออ
นั่นแหละแต่มันเป็นเรื่องเศร้าค่ะคุณผู้ชมขึ้นชื่อว่าผู้ชายในเรื่องพวกนี้มันสำคัญนะคะแต่ว่ากลายเป็นว่ามาลายหายสิ้นไปแล้วจะอย่างไรมันเริ่มต้นมาจากความขัดแย้งของผัวเก่าที่หึงที่ระแวงไปซะทุกอย่างไปเจอภรรยาเก่าไปเจอเมียเก่าเห็นเขามีสามีอยู่เป็นผัวใหม่กลายเป็นซัดลูกซองใส่กระสุนเข้าพวงสวรรค์กระจุยกล่องดวงใจกระจายเหตุการณ์นี้ได้รับแจ้งว่าเกิดขึ้นนะคะประมาณ 2 ทุ่มของเมื่อวานพอไปตรวจสอบเป็นห้องแถวชั้นเดียวปลูกติดกัน35ห้องห้องหนึ่งเนี่ยมีนายสมชายเป็นชาวสปป.ลาวนะคะนอนร้องโอดโอยอยู่คนก่อเหตุชื่อว่านายบุญเติมอุ่นแก้วนะคะก็กลับไปหลบอยู่ที่ห้องค่ะ ก็อยู่ในห้องแถวเดียวกันนั่นแหละเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเคาะประตูเรียกเปิดประตูออกมาคุมตัวพร้อมกับของกลางเป็นปืนลูกซองสั้น1กระบอกนะคะแล้วเขาเนี่ยเอาปืนไปแอบไว้บนชั้นวางเสื้อผ้าก็เก็บรอยนิ้วมือเขม่าวดินปืนเท่าที่พูดคุยกับผู้ก่อเหตุคือบุญเติมเขาบอกว่าเขาเนี่ยขายลอตเตอรี่เช่าอยู่กับแฟนคนใหม่ที่เพิ่งคบกันมาได้ไม่นานส่วนแฟนเก่าคือเมียเก่าเนี่ยชื่อว่าอุบลรัตน์เลิกรากันไปละ6ปีแต่เขามีลูกด้วยกัน2คนอุบลรัตน์ขายลอตเตอรี่เหมือนกันอยู่กับผัวใหม่
อืม อืม
วันเกิดเหตุเพิ่งจะกลับจากการขายลอตเตอรี่กลับมาที่ห้อง
ครับ
ดื่มเหล้าอยู่กับแฟนคนใหม่ไปเอาปืนซื้อมานะคะ
อา
โดยอ้างบอกว่าปืนเนี่ยเดินถืออาวุธปืนมาผ่านห้องของอดีตภรรยา
อ้าว
บังเอิญปืนในมือนิ้วบันดันเกี่ยวเหนี่ยวไก
อ้าวเหรอ
ปืนเลยเกิดลั่นกระสุนเจ้ากรรมพุ่งเข้าตรงกลางตัว
อ๋อมันลั่น เข้าวางขาของนายสมชายเลยด้วยความตกใจเขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจนะรีบกลับมาที่ห้องและเอาปืนไปเก็บไว้ที่ชั้นเสื้อผ้าเหมือนเดิมแล้วก็ปิดประตูห้องกระทั่งตำรวจเนี่ยได้มาเคาะประตูยอมรับว่าปืนเนี่ยนะแล้วก็กระสุนเนี่ยนะครับเนี่ยเป็นของเขาจริงแต่ว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
คือเขาอ้างบอกว่าปืนลั่นใส่แต่ว่าด้วยความที่เป็นผัวเก่าผัวใหม่อะไรแบบนี้ไงฟังเขาหน่อยค่ะ
ปืนลั่น ฮะ
ครับ
ลั่นยังไงถึงไปโดนอย่างนั้นน่ะ
นะ
แค้นอะไรส่วนตัวไหม
ถือมาไอ้นั่นไปผมแกว่งไปแล้วมันลั่นไป
ฮะ
แกว่งแขนไปแล้วมันลั่นไป
แล้วปืนออกมาไหม
โอ้ผมเอาออกจากรถจะเอาไปเก็บ
ตั้งใจหรือเปล่า
นะ
ฮะ ลูกผู้ชาย ตั้งใจหรือเปล่า
ปืนมันลั่นไป
ฮะ
ปืนมันลั่นไป
เป็นมาลั่น
ครับ
โกรธแค้นอะไรเขาเปล่าที่ไปยิงกะว่ายิงตรงนั้นเลยอะ
ครับ ไม่โกรธครับถ้าโกรธ มันคงไม่พลาดอย่างนั้น
ก็เป็นคำกล่าวอ้างของคนก่อเหตุแต่คุณผู้ชมดูสิยังยิ้มนะยังยิ้มยังแห่แห่อะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมคะแต่อ้างว่าปืนลั่นคือปืนไปเหนี่ยวไกลพอดีอะ
เออ ไม่โกรธ อืม ครับ อืม
แต่ว่าข้อมูลของอดีตภรรยานางสาวอุบลรัตน์เล่าให้ฟังบอกว่าหนูเนี่ยแยกทางกับเจ้าบุญเติมเนี่ยมา6ปีกว่าละส่วนลูกๆเนี่ยก็ส่งให้ญาติที่จังหวัดเลยเลี้ยงนะคะมักจะมีพฤติกรรมระแวงหึงหวงไปหมด
บุญเติมเนี่ยเหรอ
บุญเติมคนก่อเหตุเนี่ยผัวเก่าระแวงทุกคน
อืม
แล้วเห็นว่าตอนก่อนเกิดเหตุ เรียกชื่อผัวใหม่แล้วลั่นไกยิงเลย
อ้าวมันเป็นผัวเก่าแล้วจะไปทำเขาได้ไงมันขาดกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็นั่นน่ะสิตัวเองก็มีแฟนใหม่ด้วยนะ
ใช่
แต่ว่าด้วยความที่พักอยู่ห้องแถวใกล้กันด้วยไงพี่แป๊ะ
อ๋อ
เห็นอะไรหรือเปล่าหรืออย่างไรนะคะพอกระสุนดังเปรี้ยงขึ้นมาหนึ่งนัดเนี่ยเธอกรีดร้องเลยนะคะร้องลั่นเพราะว่าตรงบริเวณหว่างขาของผัวใหม่เธอเนี่ยนะคะคือสมชายเนี่ย
ครับ เลือดสาดสิ
เลือดมันโชกไปหมดเลย
อ๋อ ครับ
แล้วแพทย์เนี่ยนะคะก็ยืนยันบอกว่าโอ้โหคุณพี่ต้องทำใจนะ
ต่อได้ไหม
กระสุนเข้าไปที่พวงสวรรค์จนไม่สามารถใช้งานได้แล้ว
เหรอ
ฟังหน่อยไหมคะภรรยาค่ะ
ครับ
พอมันมานี่มันก็บอกว่า ทีแรกหนูก้มนะหนูก้มเอาของไว้ไง
ใช่ อา
แล้วมันก็บอกว่ามันอยู่ไหนพอหนูหันไปมันป้างแล้วอะหนูวางไม่ถูกเลย
อ๋อ ก็ไม่ได้พูดอะไรเลย
แล้วแฟนหนูก็ยืนอยู่ตรงนี้พอดีแล้วคราวนี้แฟนหนูก็ กำลังจะมาพูดแต่ไม่ทันได้พูดเองกำลังมองออกมาอย่างเงี้ยมันก็เลยปั้งพอดีเลยตอนเนี้ย การกระทำของแกเหมือนจะหวงทุกคนน่ะไม่รู้ว่าแกเป็นไรพักหลังๆเนี่ยเหมือนแกจะหวงทุกคนเลย
อืม
แต่ว่าแฟนหนูก็ไม่ค่อยได้คุยนะแกก็อยู่แต่ห้องนะแกไม่ได้ไปจุ้นจ้านกับใครเลยนะ นั่นแหละแล้วมันก็ไม่เป็นบ้าอย่างนี้นะไม่รู้ว่ามันเป็นอะไรของมันเหมือนกัน
อื
คุณอุบลรัตน์เนี่ยบอกว่าตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะบุญเติมเข้ามาถามตัวเองอยู่ด้วยบอกว่ามันอยู่ไหนพอ
มพูดอะไรเลย
เออ
เงยหน้าขึ้นมาไม่พูดอะไรได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัดไปดูเอากลายเป็นว่าไปซะแล้วค่ะ
เออ เออ
กลางลำตัวเลยค่ะ
แต่ก็บอกว่ามันลั่นปืนลั่น
ใช่เขาอ้างแบบนั้นไง
อืม มันจะต่อ
เดี๋ยวสืบสวนดูอีกทีแต่ในที่สุดก็แจ้งข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นนะคะ
มัน คือไม่รู้ว่ามันจะกระจุยขนาดไหนนะเออคงจะเอามาต่อมาอะไรไม่ได้แล้วมั้งผมว่า